ำค่ำคืนหนึ่งในโลก Minecraft ท้องฟ้ามืดสนิทมีแค่แสงจันทร์ และซอมบี้ร้องแอนแอนอยู่ไกลๆ สตีฟกำลังขับรถ Minecraft ที่ทำจากไม้กับ redstone handmade ไปยังหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ห่างไกลเพื่อไปซื้อหินเรืองแสง แต่ระหว่างทางเขาเริ่มรู้สึกว่า อึมาเยือนแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ได้การละ ต้องแวะปั๊มก่อน ไม่งั้นตูดระเบิดแน่ สตีฟจอดรถที่ปั๊มน้ำมัน Minecraft ซึ่งตั้งอยู่กลางป่าหน้า ตามีแต่ creeper ตัดขนเป็นพนักงานกับหมูถือป้ายว่า กาแฟหนึ่ง emerald สตีฟวิ่งเข้าห้องน้ำทันที เข้าไปห้องขวาสุด ถอดกางเกงหนังวัวทันที พร้อมกับเสียง ปราดดด เสียงสาดใส่โถส้วม ด้วยแรงรักธรรมชาติ แต่ยังไม่ทันจะโล่งดี ห้องข้างๆ ก็มีเสียงประตูเปิด แล้วมีเสียงคนแปลกหน้าพูดขึ้น ทำอะไรอยู่ ดึกดึกดื่น ดื่นไม่ยอมนอนเลย สตีฟนั่งตัวแข็ง คิ้วกระตุกคิดในใจ มรึงจะรู้ไปทำไมวะ กูกำลังเบ่งอยู่ แต่เขาก็ยังไม่พูดอะไร เพราะกลัวว่าอีกฝั่งอาจจะเป็น เอ่อ Herobrine อยากเห็นหน้าจัง ตอนนี้สตีฟเริ่มเหงื่อแตก ทั้งที่ในห้องน้ำไม่มีไฟฟ้า อย่าบอกนะว่ามันจะมุดมาดูหน้าเราผ่านรูหิน สตีฟพยายามเงียบให้สุดแต่แล้วฮึรอก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปหา สตีฟทนไม่ไหวแล้ว เขาตะโกนกลับไปด้วยเสียงเต็มปอด มรึงมานี่โดนเตะแน่ แล้วทันใดนั้นก็ได้ยินเสียง แค่นี้ก่อนนะ ที่รัก เดี๋ยวโทรไปหาใหม่ คนที่ห้องน้ำข้างๆมันกวน ทีน สตีฟนั่งอึดต่อด้วยความเหวอในใจ อ้าว โทรศัพท์ นี่กูขู่แฟนเขาไปเหรอวะ ออกจากห้องน้ำมาสตีฟ เจอซอมบี้พิกแมน ยืนถือมือถือบล็อกทองยิ้มให้แล้วบอก ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมคุยกับแฟนไม่ได้คุยกับคุณ